แก้คางที่อื่นมาหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่ถูกใจ ครั้งนี้ขอได้ไหมคะคุณหมอ สวยๆเลยนะคะ
รีวิว Beproud
สวัสดีค่ะจีนะคะ วันนี้จีมาอัปเดตคางครบสามเดือนค่ะ ปัญหาของจีนะคะ เดิมทีนะคะ เป็นคนหน้าสั้นคางตัดค่ะ แล้วก็ใบหน้าไม่สมส่วน เวลาถ่ายรูปออกมาก็ไม่สวยค่ะ ก็เลยตัดสินใจทำครั้งที่หนึ่งพอครั้งที่หนึ่งทำออกมาก็รู้สึกเหมือนไม่ได้ทำเลยค่ะ เหมือนเดิมเลย ก็เลยแก้เป็นครั้งที่สองครั้งที่สองทำมาแล้วปลายมันงุ้มก็รู้สึกว่าไม่สวยอะค่ะ หน้าก็ยังเหมือนเดิม ดูรีวิวที่นี่ไว้สักระยะหนึ่งแล้ว แต่ก็ไม่ได้ตัดสินใจมาทำเพราะว่าลังเลอยู่มาจบที่ Beproud เพราะว่าสวยทุกเคส แล้วมาทำแล้วก็จบที่นี่จริงๆค่ะ เพราะว่าชอบมาก มาทำที่ Beproud นะคะ ก็รู้สึกว่าหน้าดูละมุนขึ้นแล้วมันมันรับกับใบหน้า คุณหมอก็จะมีการถามก่อนนะคะ ว่าเราอยากได้ทรงไหนประมาณไหน เขาก็จะอธิบายว่าหน้าเราเนี่ยต้องทำทรงประมาณไหน ก็เลยแล้วแต่คุณหมอเลยค่ะ เอาที่คุณหมอสะดวก แต่ทำออกมาแล้วก็สวยค่ะ ชอบ คุณหมอแบบใจดีมาก พูดเก่งด้วย ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็ถูกใจสุดๆเลยค่ะ คนรอบข้างชมเยอะมากว่าทำคางที่ไหนมาสวยขึ้นเยอะเลย หน้าเปลี่ยนขึ้นเยอะเลยค่ะ คนทักเยอะว่ามันเข้ากับหน้าแล้วอันนี้ เพราะว่าเขาเห็นมาตั้งแต่อันแรกเลย ก็ถูกใจเลยค่ะ ก็ฝากนะคะ ใครที่อยากมีคางสวยๆ มาที่ Beproud Clinic เลยค่ะ สวยครบจบที่ Beproud จริงๆค่ะ